เบคขาหนังเรื่องแรกของเราใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
โอ้โฮ ใช่ค่ะ โอ้โฮตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณ แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยค่ะที่แบบเลือกหนูมาเล่นเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่หนูพูดตลอดเลยว่าหนูก็แบบใหม่ๆมากๆค่ะแล้วก็แบบฝีมือการแสดงอะไรอย่างงี้ต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ
อืม
แต่ก็ดีใจที่พี่ๆน่ารักที่ช่วยตลอดเลยค่ะ
เห็นว่าตอนแรกแบบเก่งมากพอรู้ว่าประกบกับพี่ชมพู่แล้วก็พี่ซันนี่
อืม
สุดๆค่ะใช่ก็จะมีการเวิร์กช็อปหลายๆรอบมากๆค่ะแบบอาจจะมีวันหนึ่งเวิร์กช็อปกับแม่ชมวันหนึ่งเวิร์กช็อปกับพี่ซันอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็จะแบบต้องแบบ
อืม
break the ice อะค่ะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเป็น introvert introvert introvert
โอ้โห
มารวมตัวอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ไม่มีใครคุยกัน อืม
ก็เลยแบบมันจะมีฉากแบบ introvert like a setting เขาให้แบบถ้าสมมติว่าวันเนี้ยต้องไปเรียนปลุกพ่อให้ได้แต่พ่ออาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ตื่น
อืม
อ่า
เราต้องทำยังไง ก็คือต้องลากอย่างเงี้ย แล้วตัวหนูคือหนูจะทำได้ไหมคะ
เออแล้วหนูทำได้ไหมตอนนั้น
แล้วหนูทำได้ไหม
ทำได้
เออ
การเล่นหนังในครั้งนี้มันเป็นการที่ฝันของเรามันมาไวกว่าที่คิดไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆเราไม่ได้
อืม
expect อะไรเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่าย GAP แล้วก็ถ่าย Long Live พร้อมกัน แล้วมันยากมากๆตรงที่พอ
อืม
Long Live Love เราต้องตัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็ GAP เรายังผมยาว ก็คือต้องต่อ hairpiece หรือว่าวันไหนถ่าย GAP ตอนเช้าไป Long Live Love ตอนเย็น หรือว่า Long Live Love ตอนเช้า GAP ตอนเย็นค่ะ
อืม
มันต่างกันไหมในรูปแบบของซีรีส์และภาพยนตร์อย่างเงี้ย
หนูว่าต่างค่ะ หนูรู้สึกว่าหนังอะมันจะละเอียดกว่า
อืม
มันจะโฟกัสที่สายตามากๆ คือมันจะภาพจอใหญ่ใช่ไหมคะ เราจะต้องแบบเล่นคมคมชัดมาก
อืมพอ teaser ออกมาเป็นไงบ้างคะได้เห็นฝีมือตัวเองแล้ว
พอเป็นหนังเรื่อง
ๆ หนูคิดว่าดีค่ะ
เต็ม 10ให้เท่าไหร่ลูก
<laughs>
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ หนูคงให้9แล้วกันรอดูอันจริงแต่ว่าเรื่องนี้
เอ อ
เออ
หนูตั้งใจและพยายามมากๆเลยค่ะ
อืมอืมเรื่องนี้จะได้เห็นเบคแบบพลิก character ตัวเองไหมอื่ม
ใช คือทุกคนจะแบบชินกับ character ที่สดใส
อ่า
ร่าเริงของหนูใช่ไหม แต่ว่านโมก็คือนิ่ง นิ่งสุดๆ
อ่า
เหมือนไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วก็แบบ
อ่า
เออ
มีเพื่อนไม่กี่คนค่ะ
เออ
สาวนิ่งตาขวาง
อย่าเอ๊ะ
เออ
เออ
ตาขวาง
ตาขวางแบบ
ดุอ่
เออเ
เนี่ยเหรอ
าไล่กระดุเออไล่กระดุ
ออ <laughs> ไรกระดูกเออเออเออ
ไล่กระดุ
ต่างกันไหมกับการเล่นซีรีส์เรื่องนี้เองนะฮะต่างกันไหมฮะหนังเอง
อย่างซีนอารมณ์
อืมต่างค่ะ
อืมอืม
ต่างตรงที่คือมันภาพยนตร์อะคือแล้วบทอะมันก็รู้สึกว่าซีรีส์น่าจะเยอะกว่า
อืม
บทมันจะไม่ได้เยอะเท่าซีรีส์แล้วก็ในวันหนึ่ง breakdown ก็จะน้อยกว่าซีรีส์ค่ะ
เออจริงเราคาดหวังให้แฟนๆชอบตัวนโมขนาดไหนกับเรื่องนี้
หนูรู้สึกว่าทุกคนน่ะคือในเรื่องเนี้ยมันจะ relate กับตัวละคร อันหนึ่งอะค่ะเช่น
อืม
คนหนึ่งอาจจะพี่ทีมพี่สติ
อา
คนหนึ่งเมตตา แล้วก็คนหนึ่งนะโม
อืม
มันแล้วแต่ว่ามุมมองของเราอะในเรื่องนั้นอะมันจะเป็นยังไงใช่
อื ม
มันจะเอาตัวเองไป relate ได้แน่นอนค่ะ
เออคาดหวังไหมพอเป็นเรื่องแรกคาดหวังจะทำรายได้แบบถล่มทลายเลยไหมคะ
โอ้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ <chuckles>
เออ
<laughs>
ใช่ ก็อยากชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
เอ อออนแฟน
เออ
วันล่าสุดเห็นเหมือนมีสื่อทางสื่ออินเตอร์ทางเกาหลีเอาข่าวเรากับ
เกาหลี ที่ฟรีน
ฟรีน
ค่ะ
ไปลงด้วยรู้สึกยังไง
อืม
แฟนคลับบอกเหมือน go inter ไปอีกขั้น
บ้างฮะ เออ
ดีใจมากๆเลยค่ะ คือจริงๆ หลังจากGAP จบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมากๆ คือเราได้ไป World Tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ
เราพยายามเช็ค
อืม
feedback ยังไงบ้างฮะจากแบบว่าข่าวอินเตอร์
เช็คเช็คตลอดเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ คือเราจะคอยเช็คแฮชแท็กตัวเองหรือว่าอย่างวันนี้ก็เล่นเล่นเทรนด์เหมือนกันใช่ค่ะ
เออ
คือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ตลอดค่ะ
นอกจากสื่อเกาหลีแล้วเรามีแบบเห็นแบบประเทศอื่นไหมฮะที่แบบ
เออ
หนูเห็นของฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์ก็มี ไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของอเมริกาก็มีค่ะ
อืมจริงได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่เขาก็จะพูดว่าเออ this is like a rising star coming นะคะ แบบน่าจับตามองเงี้ยก็คือขอบคุณขอบคุณค่ะ
อ๋อ เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้ไป world tour แบบเรื่อยๆ
ไปเจอพวกเขา inter fan
ไปไปแน่นอนค่ะ
เลย
หนูจะไปถึงที่สุดเลย
เออหนูจะไปไกลแค่ไหนคะลูก
มี plan หรือยังมี
นู่น
โอ้ไปแล้ว
world tour ตอนนี้ทั้งหมดรวมๆแล้วกี่ประเทศครับสำหรับของเรา
ค่ะ เอ่อ กี่ประเทศแล้วนะ
ถึง20
สามสามสี่คือเรายังไปไม่ครบเลยแล้วก็มี
ค่ะ
อืมๆ
อีกหลาย ๆ ประเทศที่ต้องไป
อา
เดี๋ยวจะวนกลับไปฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ไปเหมือน feel encore นิดๆใช่
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะมี เวียดนาม แล้วก็
ค่ะ
อืม
สิงคโปร์แล้วก็ต่อๆค่ะ
อืมสิ้นเดือนนี้ไปประเทศไหน
No no สิ้นเดือนนี้ไป ไทเปค่ะ
ไทเป
อา
แต่ละครั้งที่ไปมันความรู้สึกเป็นไงบ้างเจอ inter fan
ดีใจดีใจมากๆค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแบบประเทศเขาแล้วเขาก็จะมา warm welcome สุดๆ แล้วก็แบบเขาจะรอตั้งแต่
อืม
airport เลยนะคะ
อ่าใช่
แล้วเราก็จะแบบบางทีก็เจอไม่เจอ เพราะว่ามันก็ดึกมากๆ ตอนที่เราไปถึง
อืม
แล้วก็เขาก็จะแบบคอยส่งกำลังใจมาเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยคือน่ารัก
เจอเซอร์ไพรส์ทุกประเทศที่เราไปเลยนะฮะ
อืม
เจอเขาก็จะทำอะไรที่แบบเป็นประเทศของเขา เช่นแบบ ตอนที่ไปจีนเขาก็ร้องเพลงจีนให้ฟัง
อ่า
ไปฟิลิปปินส์เขาก็ร้องเพลงฟิลิปปินส์ให้ฟังค่ะ
เออ
อืม
น่ารัก
เออ
น่ารัก
แล้วส่วนใหญ่แบบว่าความฮอตมันไปไกลมากยอด
อา
follow IG ของเราก็ทะยานสู่
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
หนึ่งจุด <chuckles> ใช่ค่ะ คือก็ again ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนแล้วก็แบบ คอย support ในทุกๆทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเติบโตไป จริงๆ ตอนนั้นที่ถึงล้านเราก็ตกใจมากๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแบบ that moment ที่แบบ โอ้ you follower 1 million นะ คือแค่นี้ก็โหดีใจเกินที่จะพูด
อืม
อย่าง
ได้แล้วค่ะ
อืม
800,000ที่เพิ่มมานี่เป็นจำนวนประมาณกี่เดือน
กี่เดือน
อะไรนะคะ
800,000 คนนี่
โอ้โหแป๊บแป๊บเดียวเลยค่ะใช่
แป๊บเลย
เบค
2-3 เดือนมั้งคะ ใช่คือแต่ว่าจะบอกว่าแฟนคลับคือน่ารักสุดๆ คือเขาจะคอยโปรโมทเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีทำป้ายแบบ แล้วก็ใส่ IG Twitter อะไรเงี้ยให้ติดตาม
ต่อไปเป็น2 ล้านสาม
อะไรนะคะ
หวัง2 ล้านต่อไป
Maybe maybe ต้องรอดูค่ะ
อย่างเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเป็นคนตอบคอมเมนต์กับแฟนคลับเกือบเกือบทุกคนไหมคะ
เออ
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ interactive กับแฟนคลับตลอดเวลาอยู่แล้ว คือถ้าเวลาว่างหนูก็จะเข้าไปคุยใน LINE Chat หรือว่าหนูทำเป็น broadcast channel ใน IG หรือเข้าไปใน Weibo คือหนูจะแบบไปทุกๆช่องทาง เพราะหนูรู้สึกว่าอยากอยู่กันแบบครอบครัวแบบ safe zone ของกันและกันนะคะ
กลัวจะตอบไม่ทันไหมฮะพอมันเยอะ
ตอนนี้ พอมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้ตอบแบบคอมเมนต์แบบ
ทุกอัน
ทุกอันไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอย่าง broadcast IG ใช่ไหมคะ มันจะแบบ ส่งมาแล้วเขาก็จะเห็นหมดเลยค่ะ
เดียวพอ
เราจะมีช่องทางในการพูดคุย
ใช่ เหมือนLINE Square ก็จะเป็นของไทยbroadcast IG ก็จะเป็นของ Interfan แล้วก็ Weibo ก็จะเป็นของจีนค่ะ
อ๋อครับขอบคุณ
โอเค
เบคกี้ขอบคุณครับ ครับ
เบกกี้เรื่องนี้ถ่ายก่อนซีรีส์เหรอ
ถ่ายช่วงซีรีส์ค่ะ
อ๋อถ่ายก่อนเหมือนกัน
ช่วงเดียวกันเลยค่ะ ฮะ
เก่งเนาะ
ทอง
เปล่า
กัน
ติด
อยู่ในเฟรมคือแบบ
เบกกี้ลูกทางนี้นะ
พี่อ่าน